แม่อิจฉาเต่าไว้เฮ้ย นะอยู่คนละขอนเลยนู่นนะ อีกตัวหนึ่งก็ได้ขอนนู่นนะฮะ นั่นฮะ งอยสบายสบายฮะ นี่แหละ ความสุขของเต่าละ ขอนใครขอนมันฮะ เพราะบางทีอยู่ในน้ำมากๆมันก็ ทำให้เขา ถูกรบกวนจากพวก ปรสิตต่างๆนะอย่างพวก ปลิงอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเขาอยู่อย่างนี้ก็ สบายๆหรือว่า อยู่ในน้ำมันเย็นนะ ขึ้นมารับ ความอบอุ่นจากข้างบนบ้างนะโดนแสงแดดบ้าง เจ้านี้สงสัย จะขึ้น กลัวขอนพลิกละมั้งเนี่ยนะ เพราะเมื่อวานก็ตกขอนตรงนี้แหละ เขาชะเง้อฟังกันนะ ฟังเสียงน้าเล็กพูดเนี่ย เขาได้ยินนะ เหลือเชื่อเหมือนกันว่า นะฮะ ได้ลงว่ายน้ำละ นี่แหละธรรมชาตินะนะเรา ได้เห็นธรรมชาติที่มันหลากหลาย เห็นความสุขที่ สัตว์ที่อยู่รอบๆตัวเราเราก็มีความสุขด้วย ดูฮะ เกาะขอนงอยขอน เพลินๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะและก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ